altis 1.6G นะครับ เครื่อง Duo VVTi ถ้าเกิดว่า เราวิ่งต่างจังหวัดนะครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือรถไม่ติดนะครับ รถวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับ เราวิ่งไม่เกิน 90 นะครับ มันจะกินอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า รถใครนะครับที่มีอายุ 5 ปีขึ้นไปนะครับ หรือว่า ประมาณแสนกว่าโลนะครับ ถ้าเกิดว่าวิ่งออกต่างจังหวัดนะครับ วิ่งต่างจังหวัด ได้ไม่ถึง 17 โลลิตรเนี่ย ต้องไปล้างไปเทสหัวฉีดนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ เราต้องประหยัดไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ 17 โลลิตร 17.1 แล้ว วิ่งต่างจังหวัดนะครับ วิ่งได้ยาวๆ มันจะได้ประมาณนี้นะครับ วิ่งไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ไม่ถึงนะครับ ให้ดูหัวเทียนนะครับ ลองเปลี่ยนหัวเทียนก่อนนะครับ แล้วก็ไปล้างไปเทสหัวฉีดใหม่นะครับ เพราะว่าหัวฉีดนะครับ มันจะมีคราบเหนียวๆอยู่นะครับ เป็นคราบน้ำมันที่เขาผสมนะครับ ใครที่เติมพวก E20 E85 นะครับ ถ้ารถถึง 100,000 โลเนี่ย ต้องไปล้างไปเทสหัวฉีดใหม่นะครับ ได้ 17.2 นะครับ ถ้าเติมพวก E20 E85 นะครับ หัวฉีดมันจะเหนียวๆนะครับ มันจะมีคราบเหนียวๆ แล้วทีนี้มันจะฉีดไม่เท่ากันนะครับ ลองไปล้างดูนะครับ ราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ที่นะครับ ถ้าขับในเมืองนะครับ มันจะได้ประมาณ 12-13 โลลิตรนะครับ ถนนวิภาวดีนะครับ วิภาวดีรังสิตนะครับ มันจะได้ประมาณนั้นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เคยล้างหัวฉีดไปตอนแสนโลนะครับ อาการตอนนั้นนะครับก็คือ มีอาการสั่นสะดุดนะครับ อันนี้ก็ต้องล้างหัวฉีดนะครับ เอาไปล้างหัวฉีด เปลี่ยนหัวเทียนล้างหัวฉีดนะครับ ประหยัดน้ำมัน ขึ้นนะครับ ตอนนั้นได้ประมาณ 15 โลลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ดูนะครับว่า ตอนล้างหัวฉีดเป็นยังไงนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าสงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ